เออมีสามแต้มกงเข้าลูกกงเข้าต่ำๆไว้หมอบต่ำไว้โอเคสวยงามครับแต้มเดียวผีเข้ามาก็ได้ โอ้โหจั่วอะไรวะเนี่ย จั่วแปด จั่วแปดเสมอ โอ้โหทำไปได้หมวย สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านทุกคนด้วยละกันนะครับตอนนี้อยู่กับช่องคนมันหล่อนะครับเจอผมพี่มังกรนะครับอ่าช่องนี้ก็ลงคลิปไม่ได้นะครับช่วงหนึ่งนะครับโดนแบนไปนะครับตอนนี้ลงได้แล้วก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนี้ไว้ให้ด้วยละกันแล้วก็ฝากอีกช่องทางหนึ่งนะครับทางช่องทาง Facebook นะครับมังกรสุรสิทธิ์นะครับก็ฝากเพื่อนๆกันมาเยอะนะครับมาพูดคุยมาปรึกษามาสอบถามได้นะครับหรือเพื่อนๆจะมาให้แนวทางผมก็มาพูดคุยได้นะครับเข้ากลุ่มนำเล่น ก็ได้เช่นกันนะครับอ่ะลิงก์ Facebook ผมจะอยู่ใต้คอมเมนต์ไอ้คอมเมนต์นี้นะครับอ่ะคอมเมนต์คลิปนี้นะครับอ่ะตอนนี้ก็อยู่กับ Sexy Gaming นะครับวันนี้ก็จะมาเล่นนะครับของเอเชียแล้วกันพอดีถูกใจหมวยคนหนึ่งนะครับวันนี้มีทุนอยู่ หนึ่งหมื่น นะครับก็จะมาเล่นบาคาร่านะครับอ่ะ มีห้องที่ถูกใจก็คือห้องห้าศูนย์เก้านะครับอยู่ล่างสุดเลยนะครับโอเค ดูนะครับดูให้ดีดูนะ <laughs> ดูให้ดีนะครับถูกใจหมวยคนนี้มากนะครับหน้าอย่างคมนะครับ หน้าอย่างคมหน้าเรียวนะครับหมวยเลยล่ะนะครับคนนี้น่าจะถูกใจหลายคนเหมือนกันนะครับอ่าโอเคอะไรยื่นมาคืนนี้เบ็ดโชว์อ่าโอเค เบ็ดโชว์เฮียอะไรเด้งขึ้นมาตอนนี้อ่ะ ดูหมวยอยู่นะครับโอ้โหทวิตเตอร์ผมไม่รู้อะไรเด้งมาอ่ะโอเคไม้แรกเราเข้ามานะครับ ที่ฝั่งแดงนะครับบวกมานะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ เมื่อกี้ผมเล่นนะครับเล่นแดงทิ้งไว้ตอนเข้ามานะครับระหว่างพูดก็มือจิ้มไปด้วยพูดไปด้วยนะครับวันนี้ก็เช่นเคยครับจะอ่านเค้าไพ่ต่างๆนะครับตามเทคนิคต่างๆดูความสัมพันธ์แล้วก็การเดินเงินจะเล่นหนักเล่นเบาตามไม้ที่มั่นใจนะครับอ่ะไม้นี้ย้ำไปที่แดงอีก หนึ่งพัน บาทนะครับ การเล่นของผมก็จะเป็นสไตล์นี้นะครับมั่นใจก็ใส่หนักไม่มั่นใจก็อาจจะเบาๆหรือว่ากลางๆหรืออาจจะไม่เล่นเลยนะครับก็ดูวิธีการเล่นผมเป็นแนวทางแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับ ส่วนการเดินเงินเพื่อนๆก็จัดสรรเอาเลยนะครับชอบแบบไหนก็เล่นเลยนะครับเพราะว่าทุนแต่ละทุนนะครับการจัดสรรเล่นไม่เหมือนกันนะครับโอเค มา เจอก้าวหลังไปโอ้พูดเพิ่งจบนะครับเจอก้าวหลังไปอ่ะ ไม่เป็นไรนะครับอย่าเพิ่งศพนับศพทหารนะครับเกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารโอ้ พูดผิดอีก เรามีหมวยอยู่อันนี้แม่ของลูกผมเลยนะบอกไว้เลยนะครับหน้าตาแบบนี้แม่ของลูกเลยนะครับ อ่ะโอเคอ่านเขาไพ่ต่อนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเป็นสองตัดลงมาแล้วก็มาสลับสองนะครับ แต่ห้องนี้ไม่เคยขึ้นเอ่อไม่เคยเกิดปิงปองนะ เอาผมไปแดงแล้วกันห้าร้อยเบาๆนะครับ ไม้เมื่อกี้เสียพันแต่ไม้นี้ห้าร้อยนะครับ อาจจะงงนะครับ อาจจะงงทำไมลงเบานะครับ ไม่ต้องงงนะครับ เพราะผมก็งง <laughs> ไม่ใช่นะฮะ ก็เราไม่มั่นใจเท่าไหร่เราก็ลงเบานะครับ เพื่อถามทางนะ เหมือนการโยนหินถามทางนะเพื่อนๆ โอ้อาจจะมีเสียงแทรกหนึ่งวันนี้เสียงผมอาจจะแหบนิดนึงนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคเจ็ดแต้มนะครับ <laughs> บวกมานะครับ เราลงน้อยก็ได้น้อยไม่เป็นไรนะครับ บางคนก็เสียดายนะ แต่ว่าสำหรับผมนะครับ ถ้าลงน้อยได้น้อยก็ไม่เสียดายนะ เพราะว่าเรา อ่า เปอร์เซ็นต์นะครับ ในการเชื่อมั่นของเรามีเท่านี้นะครับ ก็ลงเบาเท่านี้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ไม้ไหนผมมั่นใจมากผมก็จะลงหนักนะครับ อ่าโอเคเขาไพ่มาทางสลับนะครับ ตอนนี้แดงน้ำเงินแดงนะครับ ไม้นี้ผมไป แดงอีกแล้วกันพันห้าตามที่บอกนะครับ ช่วงต้นนะครับ ห้องนี้ยังไม่เกิดปิงปองนะครับ ก็ยังมีโอกาสที่เขาไพ่ยังจะกลับไปแนวทิศทางเดิมอยู่นะครับ ก็คือไม่เกิดปิงปองนะครับ อืม โอ้ยิ่งพูดยิ่งเจ็บคอนะครับ อ่ะโอเคป๊อกแปดสวยงามครับ บวกมาพันห้านะครับพันห้า นะครับ ราคาพันห้านี้คุ้นๆนะครับ เหมือนนางงามตู้กระจกหรือเปล่า อ่ะโอเคครับ แดงขึ้นมาสองเม็ดนะครับ แดงขึ้นมาสองนะเขาไพ่ก็ ถือว่าตอนนี้นะครับ ห้องนี้ยังไม่เคยขึ้นเกินสามก็ถือว่าสวยอยู่ห้องแบบนี้นะครับ เขาไพ่แบบนี้ถือว่าสวยนะครับ อืม โอ้คนรีบไปน้ำเงินอ่ะผมอัดไปที่แดงแล้วกัน สี่พัน บาทนะ ไม้นี้สวนกระแสนะ ผมเพิ่งพูดว่าห้องนี้ไม่เคยขึ้นเกินสองนะครับ แต่ไม้นี้นะครับ มันจะขึ้นแน่นอนนะครับ อัดไป สี่พัน นะ มั่นใจนะครับ เขาไพ่มันหลอกนะครับ เอส เอ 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 Sexy Gaming นะครับ ระวังแล้วกันนิดนึงนะครับ ผมว่าเขาไพ่มันจะ มันจะคงที่ไม่นาน มันจะหลอกนะครับบล็อกเก้ามาได้สวยโอเคครับ โอเค หน้าเก้าอย่างนี้ก็ป๊อกเก้ายิ้มหน่อยหมวย ยิ้มหน่อยหมวย โอ้โห ส่งจูบให้ด้วยนะครับ ถูกใจหมวยจริงๆนะ ต่อให้ผมเล่นไม่เข้าผมก็จะไม่ย้ายห้องนะครับ โอเค ต่อให้อ่านเขาไพ่ไม่เข้าเลย ผมก็จะไม่ย้ายห้องนะครับ เล่นห้องนี้แหละครับ ถูกใจหมวยนะครับ ตอนนี้แดงขึ้นมาสามเม็ดนะครับ แปลกๆละ แปลกๆละ แถวนี้เป็นแถวน้ำเงินด้วยเขาไพ่รถแมปนะครับ เป็นน้ำเงินทั้งแถบนะครับ มา มาอ่านสามเกอร์ บี อาร์ พี อาร์ ดูนะครับ อ่ะผมไปน้ำเงินห้าร้อยแล้วกัน ตามที่บอกนะ ไม่มั่นใจผมก็เล่นเบาๆ ถ้ามั่นใจผมก็เล่นหนักนะครับ อ่า จะว่าเทคนิคก็ไม่ใช่แล้วกัน เป็นการเล่นแนวทางการเล่นของผมนะครับ ใครจะเอาไปปรับใช้ก็ได้นะ ไม่ว่ากัน นะครับ ถ้าเล่นหนักทุกไม้นะครับ ถ้ามันพลาดมา มันก็มีโอกาสที่จะเสียเยอะนะครับ แต่เรามาเน้นไม้หนักๆดีกว่า นะครับ ไม้มั่นใจไม้หนักๆดีกว่า โอ้โห เจอก้าวหลังเหยียบไปนะครับ ไม้นี้ อืม โอเคครับแดงขึ้นมาสี่เม็ดนะครับ อืม ถ้าขึ้นเม็ดห้าผมถึงจะเรียกมังกรนะตอนนี้ก็เหมือนเป็นอ่า หางมังกรกำลังมาละหางมังกรกำลังมาละหัวยังไม่มานะครับโอเคมานี่ผมน่าจะสวนกระแสนะครับเขาไพ่ห้องนี้ตามที่บอกผมว่ามันหลอกอยู่ตอนนี้กำลังหลอกเลยนะ อืม ผมไปน้ำเงินแล้วกันนะครับ สองพัน บาทนะ มันก็จะหลอกให้คนเล่นมังกรนะครับเห็นไหมฮะคนเล่นฝั่งสีแดง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ คนเล่นฝั่งสีน้ำเงินนิดเดียวนะครับมีผมอยู่ในหนึ่งในนั้นด้วยนะครับอ้าวไม่มีแต้มเลยแปดหลังเก้าหลังมาลูก โอเคครับสวยงามครับแปดหลังเหยียบหัวโอ้โหนึกว่าจะเสร็จนะ ฝั่งแดงก็แต้มเยอะนะครับมีเจ็ดแต้มเลยนะครับแต่ล่าของเรานะครับ สุดกว่านะครับแปดหลังนะครับกินสบายนะครับ แปดหลังเก้าสบายนะครับ <laughs> เอ้ยไม่ใช่ดิเขาเรียกอะไรแปดหนาวเก้าสบายนะอันนี้แปดหลังนะครับพูดผิดนะ อ่ะเทคนิคอีกแบบหนึ่งนะครับหลังอ่าหลังเข้าไพ่มังกรนะครับหลังตัดนะครับผมจะกลับไปสีมังกรเหมือนเดิมนะครับอ่ะผมไปที่แดงนะครับ สองพัน บาทนะกันอ่ะ สามพัน บาทนะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับที่ผมชอบเล่นนะครับเวลาเจอมังกรถ้ามังกรโดนตัด ปั๊บ ผมจะกลับไปสีเดิมนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ว่าแม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่า ผมว่าเปอร์เซ็นต์การเล่นนะครับ สิบห้องผมว่าใช้ได้สี่ เอ้ยมากกว่าห้าห้องแล้วกันนะครับโอเคบวกสวยๆมาครับบล็อกเก้าสวยงามครับ อ่ะไม้หนักนะไม้ สามพัน เรานะครับเข้ามา ตอนนี้ผมกำไรมา บวกทุนมา สองหมื่น นะครับกดดูเวลาแป๊บนึงนะครับพอดีผมไม่อยากอัดนานนะอยากให้มันได้สักสิบกว่านาทีนะครับผมจะเลิกอัดคลิปนะครับ ก็เล่นเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ อ่าชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์ได้นะครับชอบก็เอาไปปรับแนวทางการเล่นสไตล์ของเพื่อนๆได้นะครับไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับก็เลื่อนผ่านคลิปนี้ไปนะครับอ่าไม้นี้ผมไปห้าร้อยนะครับ ห้าร้อยบาทที่ฝั่งน้ำเงินโยนหินทีมถามทางอีกแล้วโอ้โห วันนี้ลิ้นรัวเหลือเกินนะครับ โยนหินโยนหินถามทางนะเพราะว่า มันมีโอกาสที่จะไม่สลับ บล็อกแปดไหมโอ้โหห้าแต้มนะครับอ่ะไม้นี้เข้าไปนะครับ บวกมา หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับได้กำไรนิดนึงนะครับ อืม มันสลับมามันจะปิงปองไหมวะเนี่ย ตามที่บอกนะห้องนี้ก็ยังไม่เคยเกิดปิงปองแล้วก็ช่วงหลังๆนะเขาไพ่หลอกด้วยนะครับห้องนี้เล่น อ่าอาจจะต้องค่อยๆเล่นนิดนึงนะครับไม่มั่นใจก็เบาๆไปก่อนอ่ะ โอ้ย อ่ะผมไปน้ำเงิน เอ้ยไปแดง สองพัน บาทแล้วกันนะครับ คิดว่าน่าจะไหลนะ คิดว่าน่าจะไหลไปที่ ปิงปองนะครับคิดว่าน่าจะไหลแล้วล่ะนะครับ มันหลอกนะมันหลอกมันหลอกเขาไพ่ห้องนี้หลอกป๊อกเก้ามาโอ้ไม่ป๊อกนะครับ ผีเข้าสองแต้มครับสวยงามครับกินเลย กินเลยไม่ต้องจั่วเพิ่มนะจ้าหมวยจ๋านะครับ โอ้โห ผมอยากเล่นบวกสักแสนแล้วก็ไปซื้อตัวน้องมาอยู่ด้วยเหลือเกินนะครับสำหรับหมวยนะครับอืมตอนนี้เขาไพ่สลับปิงปองเรียบร้อยนะครับขึ้นมาสี่เม็ดนะครับอืม ถ้าเล่นแดงเล่นแดง <coughs> เล่นแดงเขาไพ่สามเกลือจะสวยนะ โอ้เขาไพ่จะหลอกวะ เล่นแดงสามเกลือสวยนะเอาผมไปแดงแล้วกันนะครับ สองพัน บาทนะ คือก็ดูสามเกลือประกอบด้วยครับไม่เข้าก็ไม่เป็นไรนะผมก็กำไรถ้าไม่เข้าก็กำไรกำไรหมื่นหนึ่งไม่เข้าก็เอ้ยถ้าเข้าก็กำไรบวกมาอีกนะครับก็เป็นกำไรชีวิตเราไป นะครับ โอ้โหมีเจ็ดแต้มไหวไหมเนี่ยแปดหลังเก้าหลังมาหน่อยโอ้โหไม่ไหวครับสามผีมา สามผีไม่ไหวนะครับ ไม้นี้เรากินไปเอ้ยโดนกินไปนะครับ น้ำเงินเจ็ดแต้มเราสามผีนะครับสามผีสู้ไม่ได้นะ แต่ถ้าป๊อกเด้งสู้ได้นะครับโอเค อ่า มาไม้นี้นะครับจะไหลปิงปองเลยหรือเปล่านะครับ เอาผมไปแดง ห้าพัน แล้วกันไหลปิงปองไปแล้วกันนะครับ ไม้นี้ชอบอยู่นะก็เลยจัดหนักไปแล้วกันส่งท้ายแล้วกันนะครับไม้นี้เข้าผมเลิกเล่น นะครับถ้าไม้นี้เข้าก็เลิกเล่นนะครับถือว่าส่งท้ายไปแล้วกันจัดไม้หนักไม้ ไม้เอ่อไม้หนักไปเลยกันไม้สุดท้ายเรานะครับ จัดคู่ขี้ไปด้วยเอ้คู่นะครับแล้วก็โบนัสอ่ามันมีแต้มเดียวครับสวยงามครับ เออมีสามแต้มกงเข้าลูกกงเข้าต่ำๆไว้หมอบต่ำไว้โอเคสวยงามครับแต้มเดียวผีเข้ามาก็ได้ โอ้โหจั่วอะไรวะเนี่ย จั่วแปด จั่วแปดเสมอ โอ้โหทำไปได้หมวย ถูกใจมึงต้องนานทำไปได้ เอาเสมอนะครับเสมอไม้นี้เลิกเล่นเลยแล้วกันนะครับไม่ไหวนะครับหมวยทำแบบนี้ไม่ไหวนะครับ อันตรายนะผมบอกไว้เลยว่าวิธีการเล่นอย่าเล่นลากยาวนะครับถ้าเราพอใจแล้วก็พอได้นะครับอ่ะ โอเคก็ฝากหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบก็เอาไป เอาเป็นเทคนิคนะกันเอาไว้ ดูนะครับแนวทางการเล่นส่วนใครไม่ชอบเปิดคลิปนี้ผ่านนะครับอ่ะ ก็ไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับใครชอบคอมเมนต์นี้แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนี้ให้หน่อยแล้วกันเป็นกำลังใจให้ผมนะครับส่วนใครอยากพูดคุยปรึกษานะครับหรืออยากเข้ากลุ่มนะครับ ก็ ดูคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยแล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอ่ะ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  ดูไม้สุดท้ายนะครับออกอะไร ไม้สุดท้ายออกไปที่แดงนะครับแดงกินไปนะครับอ่ะลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ